สวัสดีครับ นายฮ้อยเเม่งนะครับ ครับ นายฮ้อยเเม่งมื้อนี้พามาส่งงัวคนเลี้ยงเพิ่นมาซื้อครับเนี่ย สายหูครับ โค้งใหญ่ๆ ครับ ลูกกระทบครับ หูแบบนี้ก็ขึ้นว่าก็เป็นงัวหูยาวแล้วครับเนี่ย แต่ก็บ่ถึงกับสวยงามคักปานใดดอก เป็นงัวสายเก่าครับ งัวหูยาวก็ยังเหลืออยู่ครับเนี่ย โค้งสูงใหญ่ยาวครับ แต่เป็นงัวหูมันเป็นจั่งซี้แหละครับเนี่ย สำเลาโตบ่ค่อยอ้วนครับเนี่ย ป้าเพิ่นอยากได้ก็เลย เพิ่นไปเบิ่งอยู่บ้านก็เพิ่นซื้อมาเลี้ยงว่าซั่น เพิ่นอยากเบิ่งมันว่าซั่น หัวกับบาดมันงามดีว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็ซื้อเป็นอยู่ดอกครับเนี่ย เอาตัวใหญ่ไว้ก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า หูเหอก็ซ่างมันเถาะ อ้วนขึ้นมามันก็ดีดอก แต่ว่าบ้านนี้เพิ่นเลี้ยงงัวดีครับพี่น้องเนี่ย บ้านเพิ่น ฝูงเพิ่นไปปล่อยอยู่ แต่ว่าเอาตัวนี้ไว้ตัวเดียว กำลังเข้าคอกอยู่เนี่ย เพิ่นไล่ไปเลี้ยง งัวยังบ่เข้าคอก ใส่ขุมให้เพิ่นแล้วก็ดึงไป พอย่างเป็นอยู่ครับ แต่ยังบ่นั่นปานใดดอก ก็ถือว่าจูงได้อยู่ เป็นงัวลูกหูยาวแต่เก่าก็ โอ้โห เพิ่นสิหลายครับ สูงจะไปท่วมหัวพุ้นนะครับ งัวตัวนี้ก็ได้ เคียงโบดครับพี่น้อง เป็นงัวโค้ง ราคาก็เบาๆ ครับพี่น้อง ส่งให้เพิ่นก็บ่หลายดอก ตีเป็นเทิงงัวโค้งงัวขุนไปโลด ผูกไปก่อน หมู่มันบ่อยู่ ผูกเสาไว้ก่อน ราคางัวก็ยังขยับขึ้นมาก็บ่หลายปานใดแล้วครับพี่น้อง เริ่มสิมีคนซื้อก็ขยับขึ้นมาน้อยๆ ขยับขึ้นมาแค่หลักร้อย หลัก คันแม่นหลายตัวก็สิรวมบ่ได้หลายตัวอยู่แล้วครับ คันว่าตัวเดียวก็ขึ้นมาแค่บ่จักกี่เท่าใดแล้วครับเนี่ย นี่มันยังบ่เป็นขุมปานใดครับเนี่ย นานที่ได้จูงมันเทื่อหนึ่ง ขุมเพิ่นเมื่อให้นายฮ้อยเเม่งมาใส่ให้ใหม่ เจ้าของเพิ่นยืนเบิ่งอยู่นะครับนะ คอกเพิ่นก็เฮ็ดความสะอาดดีๆ ครับ นี่ก็ได้งัวนมครับพี่น้องเนี่ย งัวนมอ้วนๆ สองตัวครับ นี่ก็จะขึ้นไปส่งเพิ่นครับเนี่ย สายรีดสายงัวนม นายฮ้อยเเม่งก็ซื้อคือกันครับเนี่ย สองตัวนี้ก็ 50 กว่า ไอ้คะแนน 50 กว่าแต้มครับเนี่ย 50.5 คะแนน 55.5 คะแนนครับพี่น้อง งัวสองตัวเมื่อหั้นนะ เอาไปส่งงัวนมเพิ่นแล้วก็ มื้อนี้ก็สิมาไล่เอางัวบราห์มันหัวโล้นสาวนางไปส่งเพิ่นเด้อครับนะ อีนางหัวโล้นนะครับเนี่ย บัดโตบ่อยขึ้นก็ขึ้นไปตามครับนั่นนะ ลูกตัวผู้ งัวตัวผู้ ลูกกระทบครับ 7 คะแนนครับ ตัวผู้ขึ้นรถว่าหั่นนะ มันเป็นลูกกระทบ อีที่ว่าแม่นายฮ้อยแมงไปส่งเพิ่นมาว่าหั่นล่ะ เพิ่นบ่เอาลูกมัน เอาแต่แม่มันว่าซั่น ตัวนี้ก็ไปส่งเพิ่น 18.5 คะแนนนะครับพี่น้องเนี่ย หัวโล้นแต่แม่เพิ่นผสมเทียมไปเที่ยวหนึ่งก็สองเที่ยวแล้วว่ามันบ่ติดว่าซั่น เพิ่นว่าลองเอาไปผสมพ่อแท้เบิ่งว่าซั่น เสร็จจากพุ้นนายฮ้อยแมงก็พามาเบิ่งฝูง ฝูงใหญ่นะครับ ฝูงนี้ก็ได้ 80 กว่าโตครับพี่น้องเนี่ย เพิ่นว่าสิขายงัวแม่เอาจักสองโตว่าซั่น โรงเรียนสิเปิดแล้วว่าซั่น คัดโตขาย ตัวใดมันลูกห่าง แล้วก็ตัวใดมันมีลูกยากว่าซั่น เพิ่นว่ามันก็สิขายตัวนั้น มันว่าตัวใดมันเที่ยวพร้อม พาหมู่ย่างดี เพิ่นก็สิคัดขายว่าซั่น นี่ก็ 80 กว่าโตเด้อครับพี่น้อง ท่งเพิ่นก็ดีดีดอก บ่อนเลี้ยงเพิ่นก็ได้ เอารถหกล้อมาจอด คลุมผ้าใบเลี้ยงงัวนะครับเนี่ย ตอนนี้ย้ายบ่อนออกมาบ่อนพี้ กองว่าหั่นก็จักกองขี้งัวหรือกองขี้ไก่เพิ่นกองไว้นะ เพิ่นก็ขายขี้งัวพร้อมแล้วครับเนี่ย ขี้งัวขี้ไก่อิหยังของเพิ่นแล้วเพิ่นกองไว้ ที่เพิ่นน่ะเนี่ย คอกเพิ่นก็อยู่ข้างๆ พี้ล่ะ กำลังย่างไปเบิ่งเจ้าของเพิ่นอยู่ คุยกันเรียบร้อยครับเนี่ย ไอ้แม่บ้านเพิ่นก็ไปไล่ต้อนเข้าคอกซอย คุยบ่ยากครับเจ้านี่ คุยกันบ่จักกี่คำดอก ฮ้องมาก็ต่อตามกันนิดหน่อย พอเหลือนิดหน่อยนายฮ้อยแมงก็เอาละ งัวเพิ่นหลายเอาไว้ซื้อกันดุๆ ขอบคุณคุณหมอด้วยครับ ที่ว่าเรียกใช้กันอยู่ ได้แม่งัวสองตัวคอกเนี่ย มันกำลังไล่เข้าคอกให้อยู่ นายฮ้อยแมงบอกว่าคอกเพิ่นมาน้อยแท้ว่าซั่น งัวตรงพี้มันสิบ่แหย่กันบ่ว่าซั่น เพิ่นว่ายามคืนยุงกัดมันก็อยู่ใกล้ๆ กันจังซี่แหล้ว ตัวนั้นดิ้นแน่ ตัวนี้ดิ้นแน่ว่าซั่น เพิ่นว่า เนี่ยครับ เนี่ยหกล้อเพิ่นมาจอดไว้เนี่ย คลุมผ้าใบมาเลี้ยงงัว เตรียมของมานอนพร้อมเลย นอนเฝ้างัวเพิ่น เดี๋ยวเข้าไปใกล้สิบอกตัวครับว่าตัวใดจักคะแนน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตีแยกตัวครับ สองตัวนี้เพิ่นตีรวมกันทีเดียวเลยครับ สองตัวนี้ 31 แต้ม 31 คะแนนครับพี่น้อง ค่อยเบิ่งว่าตัวใหญ่ปานใด มีแม่ใหญ่ตัวหนึ่ง เพิ่นว่ามันให้ลูกจากสีห่างๆ ว่าซั่น แล้วก็อีตัวน้อยตัวหนึ่ง แต่ว่านายฮ้อยแหม่งเบิ่งแล้วมันบ่แม่นแม่งัวดอกครับ เบิ่งทรงครับ มันสิเป็นสาวใหญ่ บ่เคยทับบ่ติด แต่เบิ่งทรงเนี่ย เบิ่งหัวนมมันยังคล้ายบ่สิเป็นงัวกินนมแล้วครับ กลางค่ำกลางคืนก็พี่น้องก็ระวังกันเด้อ มันเริ่มเป็นหน้าแล้งหน้านั่นแล้ว บ่แม่นหน้าฝน รถมันเข้าขวาคอกอีหยังง่าย เพิ่นก็เล่าให้นายฮ้อยแหม่งฟังอยู่ บ่แม่นคอกนี้แต่คอกอื่นครับ เพิ่นว่าหมามันเห่าว่าซั่น เห็นคนมาเลาะ จักมันสิไปเลาะหาหยังว่าซั่น ว่าสิแม่นคนมาส่องกบส่องเขียดก็บ่แม่นว่าซั่น เห็นรถแปลกๆ แล่นผ่านแล่นนั่นอยู่ เพิ่นว่าก็ได้ ก็ระวังกันได้นะครับพี่น้อง มันเงียบไปนานแล้ว ถึงว่าราคางัวมันบ่แพงก็ให้ระวังไว้คือกันล่ะ จักถืกจักแพงมันได้ของฟรีมันก็สิเอาแล้วครับพี่น้อง เพิ่นเล่าให้นายฮ้อยแหม่งฟังอยู่ ไปซื้องัวบ้านเพิ่นทางกลุ่มอื่นนะ ในบริเวณนะ เพิ่นว่าดึกๆ ว่าซั่น หมาก็เห่าว่าซั่น มันเห่าหยังก็เห็นคนแวบๆ อยู่ พอดีเพิ่นก็นอนเฝ้าอยู่ว่าซั่น พอได้เอานี่ถิ่มฝูงงัว แต่ว่าเขตงัวทางบ้านนายฮ้อยแหม่งก็สิเอายากอยู่ดอกครับ มันบ่แม่นงัวตะพายคือจั่งเขตทางภาคอีสานบ้านเฮา งัวภาคกลางจั่งซี้ก็ต้องใส่เชือกคล้อง ใส่เชือกดึงอะ คันสิมีคนลักคนขโมยก็สิเอายากเติบอยู่ดอก เบิ่งทรงก็ได้ แต่บ่จักกี่มื้อก็เห็นนายฮ้อยเพิ่นลงให้เบิ่งอยู่ครับว่ามีคนลักจูงไปว่าซั่น งัวตะพายอะ เป็นชาโลเล่ว่าซั่น หมู่กันนี่แหละครับ เพิ่นลงให้เบิ่งว่า โอ้โห โหดแท้ว่าซั่น เถียเอาแต่เนื้อ ถิ่มแต่หัวกับหนัง กับไอ้พวกโครงไว้ครับพี่น้อง นั่นล่ะ มันก็เป็นจั่งซั้นอีกล่ะ น้องโคบ้านมอดครับ เพิ่นลงมาให้เบิ่ง นายฮ้อยแหม่งก็เบิ่งใน เพิ่นลงมาให้เบิ่ง เพิ่นก็เลยเบิ่งตามเพิ่นว่า โอ้โห มันมาโหดแท้ว่าซั่น จูงออกไปจากบ่อนใดในป่าก็ไปลักเถียเอาเนื้อแล้วก็ทิ้งแต่โครงกระดูก ทิ้งหนังทิ้งหัวไว้ เอาที่ว่าบ่อนที่ว่ามันเอาง่ายๆ ไปครับ ก็เป็นตาย้านอยู่ครับพี่น้อง จั่งซั้นก็ได้ ให้เฝ้าระวังกันจักหน่อย บางเทื่อจั่งใดก็มันเงียบไปโดนแล้ว ของถูกของแพงมันก็เอาครับ มันบ่ได้ระวังแต่ มันบ่แม่นของของมันจั่งว่าล่ะ นี่ครับ คล้องได้แล้ว งัวเพิ่นก็บ่แคระดอกครับเนี่ย เป็นว่าบาฝูงอื่นก็แตกกันบึ้มๆ บึ้นๆ นั่นแหละครับ คล้องจังซี่ก็ได้ คอยเบิ่งโตมันนะครับพี่น้อง แล้วก็ดึงมาใกล้ๆ อ้วนอยู่ดอก บ่ผอมครับ งัวเพิ่นก็หลาย แต่ก็ว่าบ่ผอมดอก มันอ้วนดีครับ เลี้ยงงัวดีอยู่ครับ ฝูงเนี่ยเพิ่นเลี้ยงแยกฝูงอยู่ฝูงเดียว พู้นทางหลังก็เป็นลูกเขาพู้นล่ะ บ่อนมีป่ามันแหน่ มีหยังแหน่ เพิ่นก็บ่อนใดเขาบ่ได้เฮ็ด เพิ่นก็เซาเขาแหน่ เลี้ยงตามพี่น้องเพิ่นแหน่ล่ะ เนี่ยครับพี่น้องเนี่ย อีตัวนายฮ้อยว่ามันทับบ่ติดนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงคอกครับพี่น้องนี่ อยากสิมืดจักหน่อยครับพี่น้อง ไปค่ำๆ นี่ตัวน้อยครับตัวเนี้ย คู่มันหั่นล่ะที่ว่านายฮ้อยแมงจับมาครับเนี่ย กะถัวเฉลี่ยกะตัวละ 15.5 คะแนนครับ นี่ตัวใหญ่ย่างไปเนี่ย กะถัวเฉลี่ยกันครับ อ้วนทั้งสองตัวครับ บ่ผอมดอก อันนี้ก็เป็นงัวเก่าในคอกนายฮ้อยแมงครับเนี่ย งัวที่ซื้อมาไว้ขายหั่นล่ะ ครับ นายฮ้อยแมงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ ว่าคลิปต่อไปนายฮ้อยแมงสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งครับผม ครับ สวัสดีครับ